ดีทุกแนว
ห้าโมงกว่าๆกับคำถามที่อ้อมถามคุณผู้ฟังเอาไว้มันก็เหมาะกับช่วงเย็นๆเพราะเราจะเห็นภาพนี้มันคาตากันอยู่นะคะคือการใช้รถใช้ถนนแล้วก็ใช้ทางเท้าของคุณเนี่ยมันจะผ่านว่า มีจุดที่ขายของบนเขาเรียกอะไรนะฟุตบาทใช่ไหมคะอ้อมก็ถามคุณผู้ฟังว่าคุณคิดว่าคุณอยากให้มีไหม สำหรับคนที่ฟัง อี เอฟ เอ็ม ในช่วงของอ้อมนะคะจำนวนเกือบทั้งหมด รู้สึกว่าถ้ายอมรับได้การขายของบนทางเท้าถ้าจะมีก็ต้องลงทุนไปหาที่ทางทำให้เป็นที่เป็นทาง ไม่ใช่ว่าเอาอะไรมาวางจนทำให้คนที่จะใช้ถนนคนเดินบนถนนบนทางเดินก็เดินลำบาก จนต้องไปเดินที่ถนน ข้างล่างมันทำให้ความคนอื่นไม่ปลอดภัย มันมันมันเป็นในจุดนี้เพราะว่าข้อดีของเขาคือการขายของเนี่ยมันช่วยให้คนเข้าถึงอาหารได้มันก็ช่วยส่งเสริมอาชีพมีอะไรหลายๆอย่างแต่ เท่าที่จับใจความคือการทำให้ถูกต้องเคารพความสะอาดถูกต้องความสะดวกสบายของคนอื่นด้วยไม่ใช่มีแต่ความสะดวกสบายของฉันเป็นจุดศูนย์กลาง แต่เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าจริงๆแล้วฟุตบาททางเท้ามันเป็นของคนที่ต้องใช้เดินเมื่อคนเดินไม่ได้ ก็ต้องไปเดินข้างล่างแต่มันคือบอกแล้วมันมีหลายด้านมากทั้งหมดคือถ้าทำให้ถูกต้อง เป็นมิตรกับคนอื่นไม่ได้ตั้งตัวเป็นมาเฟียใครชนไม่ได้ใครอะไรไม่ได้แล้วก็มีแต่ฉันขายมานานแล้วฉันจึงทำแบบนี้ได้อันนี้ก็ไม่ถูกพอมันไม่เป็นมิตรนะคะคุณผู้ฟัง มันก็ไม่มีใครสนับสนุนนะเอาจริงๆมันก็ เพราะจำนวนเกือบทั้งหมดอะไม่ควรมี คือถ้าจะมีมีได้ เป็นสัดส่วนเป็นให้เรียบร้อยอะนั่นก็เป็นความคิดเห็นค่ะดีที่มันไม่ได้ใช้อารมณ์ค่ะคุณผู้ฟังเพราะคนเรามีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นเสมอ และจริงๆคนเราก็มีสิทธิ์มีอารมณ์นะแต่ในขณะที่มีความคิดเห็นถ้าไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวความคิดเห็นมันจะดูชัดเจนมากเลยว่ามันโอเคนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับทุกข้อความที่ส่งมาเดี๋ยวแน่นอนค่ะหกโมงเราจะเจอกับแฉโต๊ะหกนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้สามคนของเราจะนั่งเรียงกันปุ๊บคุณอยากฟังเขาคุยเรื่องอะไรติดตามกันได้ค่ะส่วนอ้อมลาไปก่อน ขอไปใช้ชีวิตวันอาทิตย์เย็นๆของอ้อมก่อนเพราะวันนี้อ้อมยังรู้สึกไม่ถึงวันจันทร์เลยสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ